บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเก สุวิหารติกัปปริวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภุ ภิกขุสังฆเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัฏฐโขจตุนังสุตตวาสกายิกานังเทวนัง เอต ทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหา มหาวเนมหตาภิกขุสังฆ เคนะสัจจังปัญจมัตตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหัน เตหิทัส ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยินยูนะ มะยัมปิเยนะภควะเตนะปุ นุปสังกเมยยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัญเจกคาถาภาเสย ยามติอัตโขตาเทวตาเยยถาปินามะพละวาปุริโส สัมมัชชิตังวาพาหังปัสสาเลยะ ปัสสาลิทังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะ สัทธาวาเสสุเทวสุอัตต นะลิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอก มันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมะโย ปะวะนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะ อิมัง อัธัมมัส สมะยังทักขิตาเยวะอปะ ราชิตัง สังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ คะเหวะตวะอินทรสิยา นีลักขันติปัตติ ตาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอคันจะมะ มีชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมะตาทัน สุทันตาสูสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ เตคะมัสมิติ อปายะภูมิงปหายะมา นุสังเตหัง เทวกายัง ปริปู เรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุตุเทวตาสันติเก สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอะ เหสุงอติต มัฏฐานังอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปะละมะละ มาเยวะเทวตาสันนิปติตาเยหิ อะเหสุงเยยะถาปิ ไมหังอัตตะละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังอะเอ ตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยะถาปิไมหังเอตละหิ อาจิกิสมามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิต ยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสัสสะสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกะโรทะ ภาสิสามิติเอวังพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัสสโสสุง ภควาเอตทะโวจะ สิโลกัปปมนุสสามิ ยัตถะกุมมาตทัสสะสิตาเยสิตาคิริคัม พลัง ปะหิตตาสมาหิตา ปูถูสีหาวลิลิลัตลีนาโลกมหัง สาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปสัน นะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตะเยสัทธาสาวกีสรณีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานัถภิกขโว เตจะอัปปมังกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเอสัมปาตุ ละหุยานัง อมนุสสานะ ทัสสนังอเปเกตตะ สะตั ทัทักขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตลิง เอตัง เอเก สหัสสานัง อะมะนุสสานะ มัสสุทุง อเปเกนัตตมัต ทักขุง ทิสาสัพพาภุยาอากุงสตัจจะสัพพังอภิญญายะววิคิตวานะจักขุมา ตตุอมันตเยสัทธาสาวเกสรณีรเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานัตถภิกขโวเยโวหังกิตตายสมิ สามิคิหาริ อนุปุพพโส ตัต ตหัสสา วะยะคากุมมากา ปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง ชะ หัสสายะหี มะวัตตายะขานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สาตาคิลายติหัสสา ยะขานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังอิจจิเตโส สะสัสสะหัสสายะขานานาตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง เวสามิตาปัญจสัตตายะขานานัตตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังกุมพิโลราชหิโกเวลุ รัสสะเวนิเวสนังปิญโยนังสัต สัตตะสหัสสังยะขานังปะริ ลุปาสติกุมพิโลราชหิโกโสปาคัสสมิติงวลัง บุริมัจจะทิสังราชาทินัตตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังทักขินันจะทิสังราชาวิโลโหปัตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังปัจฉิมัจจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังอุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโลปปสาสติยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชติมันโต วนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังปุริมะทิสังละรัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังละจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะตุโลทิส สาทัพ รัต ละมานา อัญจจุเวนีวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจะ นิกาสถามายากุเวเรนทุเวเรนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะกินนุนันทุนินันทุจะปนาทูอุปมันจะ มัญโยจะเทวสุโต จะมาส ตะหิ จิตตะเสโนจะ คันทัพภูนะ โหราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ จิพะโลสุริยวัชสาเอเตจัจเจจะราชาโนคันพัพพาสหรา ชุพิโมทะมานาอภิกามุภิกุนังมะมิติงวลัง อะถาคูนานาสภานาคาเวสาลาสหจัจฉกา กัมพลัสสตะลาอาคู ปายาคาสหยาติพิ ยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหาลาโคโสภาคสมิติงวลัง เยนาคะราเชสหสาละ หะลันติทิพาชาติปาคิ สุวัฏ จักขู เวหายสาติเต วันนะมัจจปัจญา จิตตลาสุปัญญาอิติเต สนามังอภยันตตา นาคราชานะมาสิปสุปันนะโต เขมมะกาสิพุทโธ สัญหาหิวาจาหิ อุป วะหะยันตานาคาสุปัญญาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิหัตถเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสสิโนกาลกัญชา มหาภิสมา อสุราธานเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหา ลาโทนะมุจิ สหสตัจจะภ ริปุตตานังสัพเพ เวโรนะมามะกาสันไนหิตวาภลิงเสนังพานุ พันธมุปาคะมุง สมาสมโยธานิพันทันตีภิกขูนังจะมิติงวลัง อาโปจะเทวาปัจจวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะ ยะสะสาสหเมตตากรุณา กายอิกา อาคูเทวายสสิโนทัสเสเตสัสถากายาสเพนามัตตวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนวันโตยสสิโน โมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลังเวียนโทจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะ ทุเวยะมาจันทัสสูป นิสาเทวาจันทมาคู บุรกิตาสุริยันสูปนิส สาเวทะ เทวาสุริยมาคู บุรกิตานักขพันนิ ปุรกิตวาอาคู มันท วลาหกา วสุนังวาสโวเสโถสัพโคปาคะ ปุรินทโท ทะ เสติ ทัสถากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาวิกามุภิกขุนังวมิติงวลัง อัฏฐาคูสหภูเทวาจะละมัก ขิสิขาละ ลิวะ อลิ ทะจาจะลา โลชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วะลุนาสหธรรมาจะจัน อุจจตุตา จะ อเชชิกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาส วะเนนะโน ทัสสิเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตยติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังวะมิติงวลัง สมานาสมา มหาสมานา มานุสามานุ สุตตมา คิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมะ มโนปัสทูสิกา อัฏฐาคู หะละโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวายสสิโนทัสสิเตทัสถากายเยสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโน โมทมนาภิกามุภิกขุนังมมิติงวลังสุกากะลุมหากรุณาอาคูเวคะมนัสสาสหะโอทาตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจิ คิตนา ทะตามันตาหา ลักขชามะ มิสกายจสิโนทัตถะยังอาคูปะจินโนโยทิสัง อภิวัสสติ ทัสเสเตทัสสกากายเยสัพเพนะนะตวนิโน อิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงมะลังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยักสะสิโน สัมพิตตาลากะ เศรษฐาโชติมานาจะอาสวา นิ มาลัตตติโนอาคู อัฏฐาคูปะละนิมิตา ทัสเสเตทัสสถากายเยสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สันเถเกตะ เทวนิกายาสัพเพนะนัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันจุง เยจันเส สะจิตัง ทิสาสหะ ปวุทธ ชาติมัคคีลังโอทตินนะ มะนาสวังทักเกโม คัตตะลังนาคังจันทังวะอะสิตาติตัง สุภมาปะ ละมัตโตจะปุนตาอิทิมันมัตโตสหะ สันนังกุมาโลติสะโสจะ โสปาคัสสมิติงวลัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทะ ติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยสะยสสิโส ทัสเสถะอิสลาอาคูปัญจกวัสวัตถิโน เตสัญจะมัจจโตอาคุ อาคา หาลิโตปะริ วาลิโต เตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวสุบรัมมะเก มาลเสนาอภิกามิมิปัญจ กันหัสสะ มันทยิ เอทะ คันหัตถพันธะลาเคนะพันธมัตถุโว มัสสมันตาปะริ วาเลทะ มาโวมัมุ จินทะโกจินังอิติอัฏฐมหาเสโนกันหะ เสนังอเป ยะยิปานินา ตะละมาหัสสะ สะลังกัตวานะพีระวัง ยะถาปาวุสโกเมโข ทะนะยันโต สวิสุโก ทัสสะ โทปัญ จุทาวัตติสัง กุณโท อัสสะยังวสี จัพพังพัน สัพพังอภิญญายะภวิคิตวาจักขุมา ตตุอมันตะเยสถาสาวเกสรณีระเตมาละเสนาอภิการตาเตวิชานัตถภิกขโว เตจะอัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะลาเคหิ ปกกามุง เนสังโลมัมปิปุญ อิชยุงสัพเพ วชิตะสังคามา พยาติตายสสิโนโมทันติสหภูตานิสาวกาเต ชะเนสุตาติ